สวัสดีครับ FC คนบ้ากามร้อยเอ็ดแล้วก็วุฒิชัยอะไรเก่าร้อยเอ็ดครับผม วันนี้เรามาดูการรีวิว การตรวจสภาพล้อแม็กเทียร่า JR หรือว่าล้อแม็กรุ่นอื่น Ninja ZX R1 ก็มีนะครับนี่ฮะ ครับผม รุ่น 6 หมดครับผมขอบใหญ่ ครับแบบมีปีกเหาะได้ครับ ตัวนี้คือ R1 หรือ PDK หรือ SE นะฮะแล้วแต่คนจะเรียก ทีนี้สำหรับ KR ฝากไปด้วย แต่วันนี้ที่ผมมา ทำคลิปหรือว่าตรวจสภาพก็จะเป็นของ JR ของ Sierra ครับผมส่งอินโด ส่งมาเลเซียทางเรือดำน้ำครับผม boat water ครับผมเรือดำน้ำ boat water ครับผมมาดูสภาพกันครับ ถ้าไม่ดีผมก็ไม่ส่ง แล้วก็ถ้าดุ้งก็ไม่ส่ง หรือไม่ผ่านก็ไม่ส่งครับ โอเค ตัวนี้ล้อหน้าครับ เนี่ยล้อหน้า ล้อหน้าก็โอเค ตรงดี สีเขาไปทำเอาเองหรืออะไรก็ไม่รู้ครับ original ครับผมอ่ะอันนี้ล้อหน้าตัวที่หนึ่งผ่านล้มไปเลย ตัวนี้ตัวที่สอง เอาเฉพาะด้านข้างกันนะ ตัวนี้ตัวที่สองครับ เนี่ยตัวที่สอง ครับตัวนี้จะ ติ่งหักหน่อยนึงครับผมติ่งของไม้หักไปหน่อยนึงครับผมเดี๋ยวไปซ่อมเองเขาบอกว่าให้รายงานทุกช็อตอ่ะโอเค ออกไป ตัวที่สองตัวนั้นหักปะเอานะ ตัวแรก ตัวนี้ก็ หักครับผมเดี๋ยวเขาไปซ่อมเองครับผม อ่ะเอาไป ตัวนี้ล้อหลังล้อหลังตัวนี้น่าจะมีนิดหน่อยครับผมครับผมอ่ะ ล้อหน้า ล้อหลังครับผม ตัวนี้ล้อหลังตัวที่สามครับ พอ ไปพอเราไปผ่าน ตัวนี้ตัวที่สี่ ตัวที่สี่ด้านหน้า ตัวที่สี่ครับผม โอเคผ่าน ไป ตัวที่ห้า ตัวที่ห้าตัวนี้จะเป็นสีพ่นมาครับเขาบอกว่าไม่เป็นไรแต่ให้รายงานเขาให้ตรงสำหรับเรื่องพ่นสีครับ ครับตัวนี้โอเค ตอนนี้ล้อหลังครับ อันนี้ จับมา อ่ะแต่ก็ นี่ล้อหลังครับผมทำสีมาอ่ะผ่าน ตัวนี้สีดำสีดำพ่นสีมาเขาบอกว่าให้รายงานทุกช็อตเหมือนกันก็โอเคครับ ตัวนี้ได้อ่ะ ด้านหน้า โอเค อ่ะผ่าน ตัวนี้ล้อหลังสีขาว original Geographic ครับผม ตัวนี้โอเคพอได้ลายตรง ครับสีขาวครับผม พอ ตัวนี้พ่นสีมา พ่นสีดำแล้วก็เขาจะไปเก็บงานเองครับผมรายงานให้ตรงเหมือนเดิมตรงปกครับผม ตัวนี้ตรงดิ้งครับผม ครับอันนี้ ขี้โมได้ครับตรงได้ผ่าน ตัวนี้สีครีมพ่นสีมาเหมือนเดิมครับผม ก็ไปทำสีเองเก็บงานเองขายถูกๆครับส่งอินโดมาเลยครับผม ครับร้านหน้า จบข่าวครับผม ตัวนี้สีเขียวสงสัยสายดีดหรือสายไม่นอน ครับ สี พ่นสีเขียวมาครับผม ไปทำสีเอง ด้านหน้า ผ่าน มา ตัวนี้ล้อหน้าครับ ล้อหน้า ตัวนี้ติ่งหักหน่อยนึง ติ่งหักตัวหนึ่งเพิ่มตัวหนึ่งครับไปทำเองรายงานให้ตรงก็พอ ลายตรง ตัวนี้สีขาว original ครับผมเดิมๆครับโอเคครับ ตัวนี้ก็สีขาวครับผม ข้างหน้า ตัวนี้ดีหน่อยนึงคือ ไม่หักครับติ่งไม่หักติ่งไม่หักก็ ถือว่าเยี่ยม ผ่าน ตัวนี้อีกตัวตัวนี้หักครับรายงานให้ตรงหักไปซ่อมเองเด้อ มาดำ ตรวจสอบข้างหน้า ตรงเลยตัวนี้สุดยอดเลยครับ พอตัวนี้สีดำครับผมสีดำ สวยตรงครับผมแต่ว่าตัวนี้หักครับผม เดือยหักไปทำเองนะครับมาดำ ด้านหน้าโชว์เลย โอเคครับ เนี่ยตรงครับเยี่ยมครับ จบข่าว ตัวนี้สีขาว original ครับผม white and good good ตรง ตัวนี้ตรงดิ้งครับตรงดีมากเลยตัวนี้ ครับไม่มีสายครับเยี่ยมแต่ข้อเสียคือ เดือยหักนะครับหักอีกตัวครับผม ตัวนี้ สีขาวเดิมเหมือนเดิมครับมีแตกมีบินหน่อยนึงไปซ่อมเองราคาถูกแล้วครับผม ครับด้านหน้า ตรงโอเค เช็คของ packing ได้ ครับสองตัวอันนี้ไม่ต้องจับสองตัวสุดท้ายไม่ผ่านครับหนึ่งแตกร้าวแล้วก็สอง ดุ้งเยอะครับก็เลยไม่ผ่านอันนั้นคัดออกครับถ้าดีเราก็บอกว่าดีถ้าไม่ดีก็โอเคครับถ้าผิดพลาดเรื่องสีเรื่องสภาพก็ขออภัยครับผมมาดาม ส่วนตัวนี้ฝากไว้หน่อยครับล้อแม็ก ของ SE ของ PDK R1 ครับผมได้ครับ 3,500 บาทแถมจานดิสหน้าหลังครับผม แล้วมันจะมีอีกคู่หนึ่งบางคนถามมาบอกว่าไม่เอาจานดิสได้ไหมครับจัดไปเลยครับ 2,500 ไม่รวมจานดิสหน้าหลังครับมันจะมีอีกคู่ มีอีกครับมีประมาณ2คู่ถ้าไหนสนใจก็สั่งได้ครับผมเดี๋ยวจัดส่งให้เหมือนเดิมครับ เรื่องล้อแม็กจบไปแล้ว แม็ก PDK R1 จบแล้วก็ฝากทิ้งท้ายเหมือนเดิม โช้คหลังของวิบากซุปเปอร์คาร์บังลม หมดไปแล้ว2ลังครับ2ลังวันนี้สั่งมาอีกลังหนึ่งมาดูกันครับ มีดเด็ดซ้าย นี่ ตัวนี้มาใหม่ครับเนี่ย ครับสั่งหมดไปแล้วครับสินค้าขายดีครับผม ครับไมเฟนจากมาเลอินโดเอามาให้ครับผม ตัวนี้มาดูของกันครับผม ท่านไหนจะให้เก็บปลายทางเห็นทักมาเยอะครับผม ได้แต่จะโดนบวก200ครับไม่ใช่ว่าผมเอานะขนส่งเขาบวกครับ1ค่าเก็บตังค์2ผมไม่รู้เขาเรียกค่า COD ค่าภาษีมูลค่าเพิ่มของเขาครับผมส่วนท่านไหนที่โอนจบ 1,000 บาทส่งให้ฟรีครับผมสำหรับโช้คหลังครับผม เดี๋ยวมาดูสินค้ากัน ลังหนึ่ง ที่เมื่อวานหมดไปแล้วครับ ตัวนี้คือลังใหม่ครับผม นี่ฮะเหมือนเดิม ครับยี่ห้อเดิมครับ ครับยี่ห้อเดิมเป็นโช้คแก๊สครับผม โช้คแก๊ส packing ดีมากครับ เนี่ยไม่ใช่ของเก่าครับไม่ใช่ของหนีภาษีอะไรนะครับ
บ้าเขาเลยบ่ล่ะ
นี่ฮะ เป็นโช้คแก๊ส นุ่มครับผม โช้คแก๊ส นุ่มครับผม packing มาเรียบร้อยท่านไหนสนใจก็ใส่บังลมได้ราคาถูกถ้าเก็บปลายทาง 1,200 บาท ถ้าโอนจบส่งฟรีโปรโมชั่น 1,000 บาทรวมส่งฟรีครับไม่ใช่ว่ารวมหรอกครับผมแถมฟรีๆไปเพราะว่าจะเน้นจำนวนเราไม่เน้น เรื่องค่าส่งเหมือนกับที่อื่นครับผมซื้อของจากที่อื่นจะโดนบวกค่าส่งค่านู่นค่านี่บางทีมันก็หงุดหงิดผมก็เลยเข้าใจลูกค้าว่าซื้อแล้วก็อยากได้ถูกแล้วก็ให้รวมส่งไปเลยถูกไหมครับอันนี้คือข้อที่หนึ่งที่ผมทำการบ้านอยู่ ที่สองก็คือเรื่องสวิงอาร์ม สวิงอาร์มเราสั่งทำก็เยอะครับ เก็บปลายทางได้เหมือนกัน ถ้าเก็บปลายทาง 300 บาท ถ้าโอนจบส่งฟรีคือ 2,500 บาท พร้อมเจียระไนขัดเงาครับผม อันนี้สำหรับ ชุดสวิงอาร์มหลังของบังลมครับ โช้คหน้า โช้คหน้าถ้าโอนจบ 2,500 บาท เก็บปลายทาง 300 บาทครับ อันนั้นคือเรื่องโช้คหน้า แต่ถ้า VR เพิ่มขึ้น 500 เป็น 3,000 บาทครับ VR TZR ของหายากครับผม อันนี้คือฝากเรื่องอุปกรณ์ของซุปเปอร์คับบังลมครับ วันนี้ผมขอทำยอดแล้วกันครับผม ท่านไหนสนใจก็สั่งได้เลยครับ มีคนทักแชทเข้ามาในช่อง YouTube ผมไม่ค่อยมีเวลาตอบ อยากให้ติดต่อทาง LINE Facebook หรือเบอร์โทร โทรหาผมได้เลยครับ
เดี๋ยวทิ้งไว้ท้ายคลิป
Facebook ที่หนึ่งฮะ
จะบอกว่าเดี๋ยวทิ้งไว้ท้ายคลิป
เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปแล้วก็วางลิงก์ท้ายคลิปครับผม อย่าง Facebook ก็วุฒิชัยอะไหล่เก่า101ภาษาไทย แล้วก็วุฒิชัยภาษาอังกฤษครับผมจะมีอยู่ประมาณ4เฟซถ้า4เฟซถ้าผม add tag กันไป ไม่ใช่ว่าเฟซปลอมนะครับ ของผมหมดเพราะว่าบางตัวโดนบล็อก บางตัวก็เปิดใหม่ครับผม ตัวนี้คือขอชี้แจงลูกค้าด้วยครับ ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามกดติดตามแล้วก็สอบถามมามากครับผม ผมอยู่ได้เพราะมีท่าน ถ้าไม่มีท่านไม่มีผมวันนี้ครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณครับและกราบสวัสดีครับ